สวัสดีครับ น้องชื่อบิ๊กบุ๊ทน้องอยู่ประเทศเยอรมัน วันนี้2 องศาครับ
-2นะครับวันนี้ ไปไหนกันครับ ไปบ้านเพื่อนกัน ให้ดูค่ะ หิมะตกนะคะสวยมากเลยนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากปกติ เห็นพี่ๆเขาบอกนะคะปีที่แล้วไม่ตกเยอะขนาดนี้นะคะปีนี้ตกเยอะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เต็มเลยนะคะแต่ว่าบนท้องถนน ก็ จะมี รถมากวาดนะคะตลอดค่ะ เอามาฝากค่ะ ค่ะเราเดินกันต่อนะคะ อันนี้ห่างจากบ้านประมาณ5 นาทีนะคะเราใช้ นี่ค่ะหิมะสวยๆ บิ๊กโบ๊ท ใส่ชุดอุ่นเลยนะครับ นี่ค่ะสวยมาก
ไม่อุ่น
สวยมากเลย ก็ ดูได้เลยนะคะเอามาฝากค่ะ หิมะสวยๆค่ะเอามาฝากเนาะ สวยมากเลยค่ะ เต็มเลย เรามาเดินนะคะ เอาหิมะสวยๆมาฝากค่ะ ครับ
สวัสดีครับ
ไปเดินไปครับ เป็นไงบ้างครับอากาศหนาวไหม ไป เดินไปเดินไปไปไหนเนี่ยบอกหน่อยเร็ว
ไปบ้านเพื่อนครับ
ไปบ้านเพื่อนแม่เนาะ ไปทำอะไรลูก ไปทาน
ไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นนิดหน่อย
ครับ โอเคเราเดินต่อไปนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิครับ
บ๊ายบาย
หิมะตกสวยมากเลยนะคะตอนนี้ที่ประเทศเยอรมนีนะคะเวลา10 โมงเช้านะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ติดลบอยู่ที่2 องศาค่ะ ก็กำลังตกอยู่นะคะแต่ว่าไม่เยอะนะคะตอนนี้จะเป็น บางๆนะคะ สวยมากค่ะ ครับ
ตัวใหญ่มาก
Schneemann มันเล่นนะเล่น Schneemann กันทำ Schneemann มนุษย์หิมะ ดูหน้าดูหน้า
แม่ของพ่อ
ดู สวยไหมครับ สวยมากเลย Schneemann บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.